สวัสดีครับท่านผู้ชมและพี่น้องเกษตรกรที่ชมรายการทุกท่านครับ องค์ประกอบสำคัญอีกเรื่องหนึ่งในการทำการเกษตรที่พี่น้องลืมไม่ได้เลยก็คือเรื่องของการแก้ปัญหา และป้องกันแมลงศัตรูพืชครับวันนี้รายการเกษตรโลกสวยด้วยหมอดินจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับนวัตกรรมเทคโนโลยีชีวภาพ ด้านการทำสารเร่งเพื่อป้องกันแมลงหรือที่เรียกกันว่าพร7ซึ่งสารเร่งชนิดนี้ครับได้สกัดจากพืชสมุนไพรซึ่งมีความปลอดภัยสูงต่อสุขภาพครับ
ปัจจุบันนี้นะครับเกษตรกรได้ผลิต การเกษตร ได้พึ่งพาปุ๋ยเคมีและสารเคมีเป็นส่วนใหญ่นะฮะซึ่งทำให้ ผลผลิตที่ออกมานั้นมีสารตกค้างในผลผลิตมากนะฮะซึ่งกรมพัฒนาที่ดินมีหน้าที่ที่จะต้องผลิตสารจุลินทรีย์ต่างๆมาทดแทนการใช้สารเคมีของเกษตรกร และก็พด.7สามารถนำไปหมักกับพืชสมุนไพรต่างๆส่วนสมุนไพรต่างๆเหล่านั้นเราก็สามารถหาได้ในพื้นบ้านของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นตะไคร้หอมใบสะเดาข่าขิงหางไหลหรือหนอนตายหยากอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเราสามารถนำมาเพื่อเอาน้ำหมักเหล่านี้ไปพ่นขับไล่แมลงศัตรูพืชต่างๆทดแทนการใช้สารเคมี
เห็นไหมล่ะครับท่านผู้ชมครับวิธีการง่ายๆก็คือใช้สมุนไพรซึ่งอยู่ใกล้ตัวของเรานั่นเองและที่สำคัญครับปลอดภัยทั้งผู้ใช้และผู้บริโภคด้วยนะครับอย่าลืมนะครับลดปุ๋ยเคมีใช้แต่พอดีช่วยลดรายจ่ายเพิ่มปุ๋ยอินทรีย์ฟื้นฟูดินดีช่วยเพิ่มรายได้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ